รถจักรยานยนต์แบตหมด สตาร์ทไม่ติด ให้ทำการปลดสายรัดแบตเตอรี่ออก จากนั้นใช้ประแจเบอร์ 8 หมุนน็อตที่ขั้วลบออกก่อนนะครับ โดยใช้ประแจทำการล็อกน็อตตัวเมียไว้ แล้วใช้ไขควงหัวแฉกทำการหมุนน็อตตัวผู้ออก จะได้หมุนง่ายๆนะครับ เมื่อหมุนน็อตออกแล้วก็ปลดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ จากนั้นทำการคลายน็อตที่ขั้วบวกนะครับ ทำเหมือนเดิมก็คือใช้ประแจเบอร์ 8 ล็อกน็อตตัวเมียไว้ ใช้ไขควงหัวแฉกหมุนน็อตตัวผู้ออก เมื่อหมุนน็อตตัวผู้ออกแล้ว ก็ปลดขั้วแบตเตอรี่ออก จากนั้นก็ดึงแบตเตอรี่ตัวเก่าออกได้เลยนะครับ เปลี่ยนตัวเก่าออกใส่ตัวใหม่เข้าไป โดยให้ใช้น็อตตัวเมีย สอดเข้าไปที่ใต้ฐานตรงนี้นะครับ ที่ใต้ขั้วแบตเตอรี่จะมีที่สำหรับใส่น็อตตัวเมียอยู่ สามารถใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วนี่คือขั้วบวกนะครับ ส่วนด้านนี้คือขั้วลบ ตรงนี้คือขั้วบวก นี่คือขั้วลบใส่ให้ตรงนะครับ สามารถวางลงในกล่องได้เลย เมื่อวางลงแล้ว ใช้น็อตตัวผู้นะครับ สอดผ่านขั้วแบตเตอรี่ แล้วก็ใช้ไขควง หมุน ถ้าน็อตตัวเมียไม่ตรงรูนะครับ ก็เขี่ยให้ตรงจะได้หมุนง่ายๆ เมื่อตรงแล้ว ก็หมุนน็อตเข้าได้เลยนะครับ หมุนลงไปให้แน่นนะครับสำหรับการใส่ให้ใส่ที่ขั้วบวกก่อนนะครับ เมื่อขั้วบวกเสร็จแล้ว ก็ทำการหมุนน็อตเข้าไปที่ขั้วลบนะครับ ใช้ไขควงหัวแฉกหมุนน็อตลงไปให้แน่น เมื่อหมุนน็อตลงไปแน่นแล้ว ก็ให้นำสายรัดแบตเตอรี่มาทำการรัดไว้นะครับ เมื่อใช้สายรัดแบตเตอรี่ไว้แล้ว ก็สามารถใช้งานรถจักรยานยนต์ของเราได้ตามปกติเลยนะครับ นี่นะครับ รัดให้ลงล็อกทั้งด้านใน แล้วก็ด้านบนตรงนี้ แบตเตอรี่ไม่ขยับแล้วนะครับ จากนั้น เสียบกุญแจ หมุนไปที่ on แล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ นี่นะครับเครื่องติดแล้วนะครับ ก็ให้ลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ เช็คระบบไฟ ว่าสามารถใช้งานได้ ตามปกติไหมนี่ไฟหน้าไม่ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องทำการแก้ไขต่อไป ง่ายๆครับสำหรับวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ